สวัสดีครับไร่เศรษฐี จังหวัดบุรีรัมย์นะครับ วันนี้พามาเยี่ยมชมวิธีการดูแลอ้อยหลังจากที่ตัดไปแล้วนะครับอันนี้เป็นตอ2นะครับ ถ้าสูงมาประมาณนี้การดูแลของผมนะครับ แรกเตรียมเสียมก่อน แต่ละแปลงจะไม่เหมือนกันนะครับ แต่ละแปลงจะไม่เหมือนกัน บางแปลงก็เป็นจุลินบางแปลงก็เป็น ชีวภาพ บางแปลงก็เป็นเคมีนะครับ แล้วแต่นะครับ สูตรใครสูตรมันไม่ว่ากันนะครับ แล้วแต่สะดวก แปลงนี้ผมใช้เคมีนะครับ ใส่ปุ๋ยเคมีในการดูแล อย่างแรกนะครับ เรามาพรวนดินก่อน พรวนดินเพื่อให้ ปุ๋ยและน้ำมันไหล ไปสู่รากของพืชนะครับ รากของอ้อย สูตรใครสูตรมันนะครับ ไม่โจมตีกันนะครับ โอเค ก็ ขั้นตอนต่อไปนะครับ ก็จะใส่ปุ๋ย ตัวนี้นะครับ สูตร 1688 นะครับ ต้นและใบ ตามด้วย ขี้ไก่นะครับ ตามด้วยขี้ไก่ โรยไปเลยนะครับ โอเค นะครับ นี่คือการดูแลอ้อยหลังจากที่ตัดไปแล้วประมาณ 1 เดือนนะครับ ตัวนี้ประมาณ 1 เดือน วิธีการก็คือใส่ปุ๋ยเคมีสูตร 16 16 8 แล้วก็ตามด้วยขี้ไก่นะครับ เสร็จละ ต่อไปก็คือรอ ฝนลงนะครับ หรือถ้าไม่มีฝนเราก็รดน้ำ สำหรับท่านที่ชอบคลิปนี้นะครับ ก็ช่วยกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ